นี่ฉันรู้สึกฉันอาบน้ำแล้วเนี่ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ น้ำท่วมบ้านเหรอ เอ๊ะ ฝนตกเหรอ ไม่รู้สึกเลยนะ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ ไปถามดูดีกว่า โอ้โห ดูน้ำท่วมใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดู แล้วเด็กที่ไหนเนี่ย เด็กบ้าอะไรเนี่ย ถามดูแล้วกัน น้องหนู ฉันไม่ใช่น้อง ฉันตัวกว่าเธอ ไม่ได้ถามเรื่องนั้น โอ้โห เธอคืออะไรเหรอ เธอเป็นคนใช่ไหม ใช่ ฉันคือเอเลี่ยน ฉันไม่ได้เป็นคน เธอถุยน้ำลายเหรอเนี่ย อยากดูไหมล่ะน้ำลายจริงๆของฉัน อันนี้น้ำลายคน เฮ้ย เธอเป็นโควิดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อย่านะ อย่ามาใส่ร้ายฉัน นี่น้ำลายของฉันเอง โอ้ น้ำลายเธอจริงเหรอเนี่ย ทำไมมันเป็นสีแดงอะอย่างกับน้ำแดงโซดาเลยอะโอ้โห น่าเกลียดมาก อย่ามาว่าน่าเกลียดเลย น่ารักจะตาย สกปรกอีกด้วยซ้ำไป นี่ไม่ใช่เมืองของเธอคนเดียวนะ มีตั้ง 7,800 คนบนโลกใบนี้ 7,000 ล้านคนบนโลกใบนี้หรือเปล่าไม่รู้ แล้วเธอก็มาถุยน้ำลายอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่มันเป็นของเธอคนเดียวนะ เข้าใจไหมฉันจะถุย มันก็เรื่องของฉัน นี่ไม่ใช่ที่ของเธอคนเดียวนะ มันยังมีฉัน แล้วก็เพื่อนๆฉัน แล้วก็คนอื่นมากมาย ในโลกใบนี้ เธอไม่ใช่มันของเธอคนเดียวนะ รีบไปเอาออกเดี๋ยวนี้ แล้วทำไมฉันต้องเอาออกด้วยล่ะ ออกจะกินได้นะ รู้ไหมมันท่วมหัวคนอื่นเนี่ย เฮ้ย น่ากินจะตาย ลองชิมนิดนึงก็ได้ นะ เธออยากให้ฉันทำอะไรให้เธอ อยากให้ต้นไม้เป็นสีอื่นไหม เดี๋ยวฉันจะถุยน้ำลายให้ ก็ได้ ถ้าเธอทำอยากให้ทำก็ลองดู ฉันขอทำของเธอละกัน เฮ้ย อย่าทำของฉัน เอาเป็นสี ฮ่าสีส้มดีกว่า สวยแล้ว ว้าว เฮ้ย น่าเกลียด ทำไมเธอทำแบบนี้ ออกไปจากโลกฉันเลยนะ กลับไปที่โลกของแกไปเจ้าเอเลี่ยน ทำไมฉันต้องไปด้วยล่ะ ฮะ ฉันอยู่ที่นี่ มีอาหารกินตั้งเยอะ นะ อยู่ให้ฉันต่อไปได้ไหม ไม่ ถ้างั้นถ้าเธอให้ฉัน ฉันจะให้เธอตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มันทำอะไรได้บ้างล่ะ เข้าบ้านก็ไม่ได้ งั้นฉันให้เธอมีของกินตลอดชาตินะ ให้ฉันอยู่บนโลกใบนี้เถอะนะ ก็ได้ก็ได้ โอ้เห็นแก่ของกินน่ะ <laughs> โอเคได้ได้ได้ขอบคุณเธอมากนะ ฉันกลับก่อนแล้ว ฮ่า ไหนอาหารฉัน ฉันหลอกเธอเล่นนะ <laughs> โอ้ใจร้ายอ่ะ <laughs> ใจร้ายสุดๆ <laughs> ฉันต้องกำจัดเจ้าเอเลี่ยนอันนี้แล้วแหละ ฉันไป search หาในอินเทอร์เน็ตดีกว่า ว่าเอเลี่ยนกลัวอะไร <laughs> ไปดูดีกว่า ปะ เข้าบ้าน แล้วตอนนี้ น้ำก็เหม็นมากโอ้ยอ้วกแล้วเนี่ย search หาในอินเทอร์เน็ตก่อนละกัน อ๋อ รู้ละ กลัวความแบบสว่างจ้า จ้าจ้าจ้าเหมือนผีเลย ถ้างั้น ฉัน ให้โลกใบนี้เป็นสีขาวไปเลย ได้แล้ว มันคงแสบตาแล้วไปอยู่ในโลกตัวเอง ถ้ามันไปแล้วเดี๋ยวเอาสีเดิมแล้วกันนะ เพราะฉันน่ะมีพลังวิเศษแอปเปลี่ยนสีโลกค่ะ เป็นแอปที่ต้องเสียเงินตั้ง200,000 บาท แต่ฉันนี่คุ้มเหลือเกิน แต่คนอื่นจะไม่รู้นะ มันรู้แต่เอเลี่ยนนะ มันสว่างจ้าจ้าเลยนะเนี่ย ถ้ามันไม่ไปไม่ได้แล้วนะ อุตส่าห์ซื้อมาเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย เอ้ย ทำไมมันแสบตาขนาดนี้ กลับโลกตัวเองดีกว่า จืยา อ้ จุ๋ย ท้า เหมือนมีใครจ้องมองเราอยู่ มองว่าไม่ใช่เอเลี่ยนที่ฝันนะ ต่อไปนายจะไม่ลุกออกไปไหนอีกแล้ว